วันนี้นะคะเรามาออกกำลังกาย TRX นะคะพี่ก้อยจะออกต่อเนื่อง TRX เป็น HIIT TRX 45 นาที แต่ว่าในคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปสั้นนะคะ ซึ่งทุกคนเอาท่าที่ออกกำลังกายจาก TRX เนี่ยไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปจับเวลาเอานะคะ คลิปที่พี่ก้อยทำเนี่ยเป็นการแนะนำท่าว่า TRX ออกกำลังกายอะไรได้บ้างนะคะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ท่าแรกของเรานะคะเป็น Single Leg Lunge นะคะ ก็คือจับเส้น TRX แบบนี้นะคะ ท่านี้จะได้ต้นขาด้านหน้ามากๆเลยค่ะ เราประคองสาย TRX แบบนี้นะคะ แขนเหยียดตรงดึงตัวเองขึ้นไปนะคะ ขาอยู่ในลักษณะตั้งฉาก 90 องศาแบบนี้นะคะ ทำสองข้างนะคะ ทำทีละข้างแบบนี้ค่ะ 20 ครั้งต่อ ขาหนึ่งข้างแล้วก็อีก 20 ครั้งนะคะ ร้าวร้าวไปเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ต่อเนื่องกันไปนะคะ เราอาจจะพักสักประมาณ 4 วินาทีหรือ 5 วินาทีนะคะ เพื่อเปลี่ยนท่าหรือพักหายเหนื่อยนะคะ พี่ก้อยทำต่อเนื่องทั้งหมด 45 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่าบริหารหัวไหล่นะคะ หรือว่าเดลนะคะ ให้เรานะคะจับเส้น TRX นะคะ ยกนะคะ แขนทำมุมตั้งฉากนะคะ 90 องศานะคะ แล้วยก ขึ้นข้างๆใบหูเราแบบนี้นะคะ อันนี้จะได้หัวไหล่ ที่เรียกว่าเดลด้านข้างไหล่ด้านข้างมากๆเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ TRX Jump Squat นะคะ ท่านี้จะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ พี่ก้อยทำแค่ 20-30 ครั้งนี่ก็โอ้โห heart rate ขึ้น burn fat ได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็จะได้ต้นขาด้านหน้าและพร้อมกับก้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่าบริหารหลังแขนนะคะ ก็คือให้เราคว่ำข้อมือนะคะ แล้วก็ลักษณะการหันลำตัวนะคะ ไปด้าน ตรงข้ามกับเส้น TRX นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวแค่ช่วงจังหวะข้อศอกจนถึงข้อมือนะคะ ช่วงจังหวะตั้งแต่หัวไหล่จนถึงข้อศอกของเราจะไม่เคลื่อนไหวนะคะ ท่านี้ก็จะเป็นการบริหารหลังแขนได้ดีมากๆเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าบริหารหลังนะคะ เราจับ TRX นะคะ คว่ำข้อมือนะคะ แล้วก็แทงศอกไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ ใช้แรงจากหลังนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อหลังด้วยนะคะ จะรู้สึกว่าหลังเราเนี่ยกระชับ แล้วก็รู้สึกร้าวเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็น TRX จัมป์หลังนะคะ ก็คือทำทีละข้างนะคะ ก็จะได้ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังพร้อมกับก้นด้วยนะคะ ท่านี้นะคะ <laughs> เหนื่อยมากๆเลยค่ะ พี่ก้อยขอบอกเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว พี่ก้อยทำข้างละ 20 นะคะ สลับกันนะคะ แล้วก็ทำวนไปนะคะ คือทุกท่าเนี่ยที่พี่ก้อยเอามาทำให้ดูเนี่ย พี่ก้อยทำครบ 45 นาทีเลยค่ะ ทำวนไปแบบนี้นะคะ ทำครบ1รอบเหลือเวลาก็ทำต่อไป หรือใครจะทำ 30 นาทีก็ได้นะคะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นการบริหารแกนลำตัวนะคะ ให้เราจับเส้น TRX ให้มั่นแบบนี้นะคะ ขาอยู่ในลักษณะความกว้างของหัวไหล่นะคะ ลักษณะเราจะทวิสต์หรือเอี้ยวลำตัวแบบนี้นะคะ แกนกลางของลำตัวเราก็จะทำงานนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าท้องด้านข้างเนี่ยทำงานมากๆเลยนะคะ ก็คือพี่ก้อยทำข้างละ 20 นะคะ ทำทั้งสองข้างนะคะ โหย ท่านี้ใช้แรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงจังหวะที่เราปล่อยตัวเนี่ย แขนเราต้องเหยียดตรงนะคะ แล้วก็ดึงลำตัวนะคะ จากใช้แรงจากหน้าท้องนะคะ ให้เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ และดึงตัวเองขึ้นนะคะ สังเกตนะคะ พี่ก้อยจะใช้แรงจากหน้าท้องนะคะ แขนเราแค่ประคองไว้ไม่ให้เราล้มนะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็นการบริหารหลังเหมือนกันนะคะแต่ว่าต่างจากเมื่อสักครู่นี้เราคว่ำข้อมือแล้วก็แทงศอกไปข้างหลังใช่ไหมคะแต่ท่านี้พี่ก้อยหงายข้อมือนะคะจับหงายนะคะแล้วก็แทงศอกไปข้างหลังค่ะก็จะได้มุมที่แคบลงนะคะจะต่างกับคว่ำข้อมือแล้วแทงศอกไปข้างหลังนะคะลักษณะอันนี้เราจะแทงไปลักษณะข้างลำตัวนะคะท่าต่อไปนะคะเป็น lateral lunge นะคะ หรืออีกท่าหนึ่งเขาอาจจะเรียกว่า skater ก็ได้นะคะเหมือนการเล่นสเก็ตนะคะสลับ ขาซ้ายขวาแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะได้ต้นขาด้านหน้ากับต้นขาด้านหลังค่ะแล้วก็เหนื่อยเลยทีเดียวค่ะได้เหงื่อมากๆเลย
กำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองฝึกตามนี้นะคะสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ TRX นะคะ หรือใครสนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ไม่แพงค่ะตอนนี้ประมาณ 900 กว่าบาทเองนะคะ โอเค คือช่วงเนี้ยพี่ก้อยก็ยังฟิตหุ่นอยู่ที่บ้าน ก็คือยังกังวลแล้วก็ยังไม่สบายใจที่จะไปที่ยิมนะคะ ก็ออกกำลังกายที่บ้านก่อนค่ะ โอเค ไว้มาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ก้อยก็ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ ออกที่บ้านอยู่นะคะ มีคนบอกว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยเห็นหน้าพี่ก้อยเลย พี่ก้อยจะออกมาแต่ในคลิปออกกำลังกายนะคะ ถ้าเป็นคลิปอาหาร ช่วงนี้ก็จะไม่เห็นหน้า ก็เลยมาให้เห็นหน้ากัน นี่ ออกเสร็จแล้ว เหงื่อแตก เป็น HIIT TRX นะคะ 45 นาที โอ้ดูสิ เหนื่อยมาก เพราะว่าพี่ก้อยยังกังวลค่ะ ยังไม่กล้าที่จะไปยิมนะคะ ก็เลยออกที่บ้านค่ะ ออกที่บ้านก็มีหุ่นฟิตลดน้ำหนักได้นะคะ สวัสดีค่ะ